แผนกของทอดก็หั่นกันแทบไม่ทันเลยนะครับทั้งหั่นทั้งทอด
ตอนนี้ถึงคิวที่24คิวหน้าค่ะ ใครคิวเท่าไหร่คะ สักพักใหญ่ๆเลย พูดนะครับ ไปกล้องขอลาก่อน
เดี๋ยวสำหรับวันนี้จะถ่ายให้ชมคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ
ทำคิวที่16ค่ะเรียกประมาณ27 28อะค่ะ
อุ้ย เมเมแป๊บหนึ่ง โต๊ะอะไรนะ20 20เดี๋ยวกันนะจำ
บัตรคิวที่ 27 ครับ บัตรคิวที่ 27 ยังอยู่ไหมครับ
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเอาไข่
เพิ่มไหม
ตอนนี้
เรียนลูกค้านะคะ อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะทุกศุกร์ทุกเสาร์คิวที่ร้านจะค่อนข้างนาน เป็นกรณีพิเศษนะคะ อย่างที่เรียนแจ้งไปนะคะ ท่านไหนคอยไม่ไหวคืนบัตรคิวได้นะคะ นานจริง ๆนะคะ เรียนให้ทุกท่านทราบเลยนะคะ นานจริง ๆ นานมากๆนะคะ ตอนนี้ที่ร้านกำลังทำยำของคิวที่ 17 และ 18 อยู่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในการทำยำของคิวที่ 17 และ 18 อยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สองทุ่มครึ่งใช่ไหม
สองกล่อง โต๊ะ16ปลาร้าทั้งคู่
นี่ก็เป็นยำหอยแครงกลับบ้านนะ
ทานนี่หรือกลับบ้านครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
กรอบหมูยอ โอเคดีขึ้นแล้ว ไม่ปวดหัวละ
ไปโต๊ะ16ให้หน่อยค่ะ
ขอบคุณสปอนเซอร์
จริง
เอาทุกอย่างปลาร้า กุ้งเป็นปลาร้า ทั้งหมด400
เสิร์ฟด้วยนะคะไปโต๊ะ16ค่ะ16ลูกไปเลย16เอ๊ะอันไหนวะ
ไม่
18เออ มันไม่มีหมูยอ
ไม่หมูยอหนูทำแล้วนะ ขอ 1.4 หน่อยค่ะ ได้ไหม
4 6 4หวานน้อยรสจัด
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
เออไปช่วยหน่อย พี่เป็น แจ้งลูกค้าด้วยอะไรหมดแล้วก็ติ๊กด้วยนะมันจะมีให้ติ๊กอ่ะใครไปอธิบายก่อนสิ เขียนชื่อเขียนเวลาดูตัวอย่างอ่ะ เออไปลองทำดูไปช่วยหน่อยไปไม่มีคนเลยอ่ะ
เผื่อมาประจำ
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 พี่แอนว่างไหม ไปหอยข้างหลังไม่ทัน ไปขัดหอยหน่อยไป เออไปเร็ว
เอาเลิกมากมาเลยค่ะ ไปขัดหอยใช่ไหม ขัดได้นะ
ผักเขียว ไปโต๊ะ18พี่เบนต้องเขียนเวลาทั้งบินเขียนเวลาทั้งบนทั้งล่างนะเขียนบัตรคิวทั้งบนทั้งล่างเขียนชื่อทั้งบนทั้งล่างนะ
ไม่งั้นจะหักเงิน
ไม่งั้นจะโดนเลยนะ
ตอนนี้ บริเวณหน้าร้านก็จะทำไปด้วยลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ผมจะไปถ่ายให้ดู
เอ๊ะผักเขียวด้วยปะ เหมือนงานรับปริญญานะวันเนี้ย แบบว่า เหมือนรับปริญญาเลยอ่ะ
ยำหอยแครง ของโปรดคุณแม่บ้านเลยนะครับ ยำ
เสิร์ฟหน่อยค่ะ ไปโต๊ะ18ค่ะ
เสิร์ฟของบอสอ๋อบอสเสิร์ฟแล้วเหรอ ไปแล้วครับเจ็ด
เสิร์ฟ18จ้า
บัตรคิวที่ 28 ครับ บัตรคิวที่ 28 ยังอยู่ไหมครับ
เสร็จแล้วเหรอ เอาโซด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 าโล19 18 18หมูยอไข่แดงเค็ม
นึกถึงเมื่อก่อนตอนที่ ยำแล้วก็ตัดของเอง17จบ
มันรอดมาได้ไงเนาะ ทำเองทุกอย่างทำเองทุกอย่างหั่นทุกครั้ง
ผักได้ครับ ได้ครับ ถ้าพี่เพิ่มได้ครับ
ไม่ถึงหมายถึงว่าถ้าเพิ่มต้องกลับไปรอตั้งแต่คิว
ไม่ครับ
ไม่ต้อง
อันนี้คุณดุดดิวมั้งเมื่อกี้ คุณดุดดิวถ่ายรูปค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณดุดดิวเมื่อกี้ใช่ปะใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม เสิร์ฟโต๊ะหนึ่งค่ะ
ดูปริมาณคนที่มารอนะครับและคนที่นั่งทานนะ เป็นอะไรที่ Amazing จริงๆเลยครับ